สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต ติจีวรานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าไตรจีวร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ เตรียมรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปะเต อิจิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิชาโตสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะราโสยถามณีโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวั
วิวาจันตุสัพพ
ชจันตุสัพพะโร
โร โค
โค
วินัส
วินาศ
สตุมา
ตุมาเต
เต ภวั
ภ วัต
ตวันต
วันต
รา
รายโย
ยโย
สุขี
สุขีเท
ติ
คา
อายุโกภ
ยุโก ภ
วะ
วะ
ภิวา
ภิวา ทนาสิ
ทนาสี ลิ
ริสเน
จั
จังวุ
งวุ
ธา
ธาป
ปจา
จายโน
ยิโน
จัต
จัตตา
ตารโ
รโอ ธรรมาวั
อันติอายุวันโน
โน สุขัง ภา ลังชยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันติวัตโนเอวัง
ตวังวิชโยโห
หิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปะ
ลังเกสีเส
ปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุท
ธานังอา
คาปัตโตปโมทติสุนา
คตังสุมังครังสุปาปาตัง
สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังธัมมจาริสุปทากินัง
กาย
กัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกาตวานรพันตเท ปทาคิเน
สาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ สาธุสาธุสาธุบุญของเราสำเร็จแล้ว นะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเด้อวันนี้นะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันซื้อดินถวายหลวงปู่คนละหนึ่งไร่หนึ่งไร่นะครับนะขอหลวงปู่มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวหนึ่งร้อยยี่สิบปี นะครับขอให้ลูกหลานที่มาเมื่อนี้เบิดนี้เบิดศีลสุขคนในเด้อปู่เด้อ นะครับกลับบ้านไปขอให้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีสุขุสุขคนในเด้อ สาธุนะครับเนาะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับตอนนี้หลวงปู่